อีกหนึ่งเรื่องที่สะเทือนพรรคก้าวไกลไม่น้อย คือการออกมาประกาศยุตินะครับบทบาทในทางการเมืองของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่และอดีตเลขาธิการคณะก้าวหน้าด้วยนะครับตอนนี้อย่างที่บอกว่าจะออกเดินสายไปให้บรรยายทางวิชาการอย่างเดียวแล้วก็เริ่มต้นแล้วเวทีแรกนะฮะวันนี้เนี่ยไปที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับโดยสโมสรนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ของมข.เขาจัดงานและก็เชิญอาจารย์ปิยบุตรไปให้ปาฐกถาหัวข้อนิติสงครามกับทิศทางประชาธิปไตยจริงๆเรื่องนิติสงครามอาจารย์ปิยบุตรมีข้อเขียนทางวิชาการที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์ไว้แล้วขออนุญาตพูดในสาระสำคัญที่ไปพูดในเวทีนี้นะครับเรื่องสำคัญคือจะหยุดปฏิบัติการนิติสงครามได้ยังไงอาจารย์ปิยบุตรบรรยายนะครับว่าการปฏิบัติตามกฎหมายในเมื่อกฎหมายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเคารพนอกจากนี้ยังมีความแนบเนียนสอดคล้องกับระบบการปกครองสอดคล้องกับอุดมการณ์สมัยใหม่ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็มีโอกาสนำบรรดากลไกรัฐเหล่านี้ไปใช้ทั้งหมดวิธีการหยุดปฏิบัติการนิติสงครามเป็นระยะยาวพอสมควรนะครับทั้งในเรื่องของการใช้กลไกทางสถาบันทางการเมืองนะครับด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญการฟ้องกลับครับถ้าประชาชนโดนนิติสงครามย่ำยีมาตลอดถึงจุดหนึ่งก็อาจจะต้องใช้เกลือจิ้มเกลือคือการฟ้องกลับและเช็คบิลเจ้าหน้าที่ทุกระดับและเรื่องที่3คือสร้างคนที่มีจิตสำนึกแบบใหม่ส่งเข้าไปในระบบเช่นใครจะเป็นอัยการใครจะเป็นผู้พิพากษาต้องยึดมั่นในอุดมคติและความคิดด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรได้ปาฐกถาไว้ในคณะนิติศาสตร์มข.นะครับ
แต่ทันทีที่อาจารย์ปิยบุตรนะคะบอกว่าโอ้จะโบกมือ bye bye แล้วการเมืองวิพากษ์วิจารณ์ไปก็ทัวร์ลงนะคะ คนที่คิดถึงก็มีเหมือนกันค่ะ อย่างคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะคะอดีตสสพัทลุงออกมาเขียนถ้อยคำใน Facebook เหมือนกันว่าเสียดายนะถ้าอาจารย์ปิยบุตรไม่อยู่แล้วช่วงหนึ่งค่ะพี่นิพิฏฐ์อธิบายแบบนี้บอกว่าผมเห็นว่าสังคมนี้ควรจะมีอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลโลดแล่นให้ความเห็นในวงการการเมืองถ้าทบทวนได้ผมอยากให้อาจารย์ทบทวนเพราะถ้าอาจารย์หยุดผมก็คงเฉาเพราะไม่รู้จะเถียงกับใครเพื่อให้เกิดปัญญาแล้วก็ทิ้งท้ายผมไม่ใช่ด้อมส้มอันนี้เป็นบางช่วงนะคะที่พี่นิพิฏฐ์เขียนไว้ใน Facebook คุณผู้ชมไปดูเต็มๆได้ใน Facebook ของพี่นิพิฏฐ์ได้อธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงไม่อยากให้อาจารย์ปิยบุตรเนี่ย bye bye ในการวิพากษ์วิจารณ์วงการการเมืองไปนะคะอยากให้มีความทัดเทียมแล้วก็เจริญก้าวหน้าในแวดวงการเมืองต่อไปค่ะอยากให้มีคนออกมาท้วงติงในสิ่งที่เห็นว่าเอ๊ะมันก็จะพัฒนาได้ดีกว่านี้นะคะ
จริงๆอาจารย์นิพิฏฐ์อาจจะกลัวขาดคู่ปรับในทางกฎหมายไม่มีใครมาโต้เถียงในทางกฎหมายแต่ก็น่าสนใจอาจารย์นิพิฏฐ์พูดได้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ